สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของหวยลาวพัฒนาทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด Tsk นะครับ กับการคำนวณสูตรหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ สิบแปด เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มาดูผลหวยลาวที่ผ่านมานะครับ ผลหวยออก เจ็ดสาม สี่หก ศูนย์หนึ่ง นะครับ สูตรที่ได้ลงให้ แปด ชุดนะครับ เน้นให้ ห้า ชุด เจาะให้ สอง ชุด สองแปด ก็ผิดนะครับ สองหนึ่ง ก็ผิดนะครับ มาแค่เลขเด่นเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ส่วนคู่จับผิดนะครับ ดังนั้นคลิปนี้นะครับ แอดจะใช้สูตรเลขเด่น สอง ตัวนี้นะครับ แปดหนึ่ง แล้วก็ หกเก้า เป็น สอง ตัวนี้นะครับ มาหาวิธีจับคู่แบบใหม่นะครับ ก็มาดูวิธีคิดกันเลยนะครับ ก็มาดูย้อนหลังนะครับ แม้จะย้อนหลังให้ชม สาม งวดนะครับ มาดูวิธีคิดนะครับ ให้ใช้เลข สอง ตัวนะครับ หลักสิบบนและหลักหน่วยบนนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักสิบบนนะครับ ให้นับลดแต้มนะครับ ไป สาม ครั้งนะครับ ห้า เป็น สี่ แล้วก็เป็น สาม แล้วก็เป็น สอง นะครับ จากนั้นให้บวกร้อยมาลัย ห้าบวกเจ็ด ได้ สิบสอง ได้เลข สอง นะครับ สี่บวกสอง ได้ หก สามบวกหก ได้ เก้า สองบวกเก้า ได้ สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งนะครับ เมื่อได้เลขหนึ่งมาแล้วให้บวกสามแต้มนะครับ ได้ สี่ เราจะได้เลขเด่นมา สอง ตัวนะครับ หนึ่ง และ สี่ นะครับ จากนั้นนะครับให้ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นนะครับ เป็นเลขสามตรงนี้นะครับ บวกกับหลักร้อยนะครับ เป็นเลขสี่ สามบวกสี่ ได้ เจ็ด นะครับ เมื่อได้ เจ็ด แล้วนับเพิ่มไป สอง ครั้งเป็น แปด เป็น เก้า จากนั้นให้บวกอีก สอง แต้มนะครับ เก้าบวกสอง ก็จะได้เลขหนึ่งนะครับ ตัวเลข สี่ ตัวนี้จะเป็นแต้มนะครับ แต้ม เจ็ด แต้ม แปด แต้ม เก้า และก็แต้ม หนึ่ง นะครับ ผลรางวัลงวดถัดไป หวยออก เก้าสาม เก้าสามหนึ่งแปด นะครับ เลขเด่นตรงนี้เราจะได้เลขหนึ่งนะครับ เลขเด่นตรงนี้ได้เลขหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผลออกหนึ่งแปดได้แต้มรวมเก้าได้เลขเก้าตรงนี้นะครับ เราก็นำเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ มาจับคู่กับ เลขแปดนะครับก็จะได้หนึ่งแปด ก็จะได้หนึ่งแปดอย่างนี้นะครับก็จะเป็นแต้มรวมเก้านะครับ เอฟ ซี งงไหมครับ สมมติว่าเลขหนึ่งใช่ไหมครับ เราให้มันได้แต้มเจ็ด เราก็หนึ่งจับคู่กับหก มันจะได้แต้มเจ็ดนะครับแล้วหนึ่ง จับคู่กับเจ็ด มันจะได้แต้มแปดนะครับแล้วหนึ่งจับคู่กับหนึ่งแปดอย่างนี้นะครับก็จะได้แต้มเก้า และหนึ่งแต้มหนึ่งตรงนี้ ก็หนึ่งจับคู่กับศูนย์ก็จะได้แต้มหนึ่ง อย่างนี้นะครับ ก็มาดูต่องวดต่อไปนะครับ ตำแหน่งหลักสิบเลขศูนย์นับลดแต้มไปสามครั้งหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ เป็นเก้า เป็นแปดนะครับ จากนั้นหนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดเอาแค่แปด แปดบวกแปด ได้สิบหกได้เลขหกนะครับ จากนั้นบวกสามแต้มได้เก้า ตรงนี้เราก็จะได้เลขเด่นมาสองตัวนะครับหกกับเก้านะครับ และตำแหน่งหลักหมื่นบวกหลักร้อยนะครับสามบวกสาม สามบวกสามได้หกนะครับนับเพิ่มเป็นเจ็ดเป็นแปด และแปดบวกอีกสองแต้มได้ศูนย์นะครับ เราก็จะได้แต้ม หกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มศูนย์นะครับ จากนั้น เราก็จะได้เลขเก้าตรงนี้นะครับ จับคู่กับแปด ก็จะได้เก้าแปด เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดก็จะได้แต้มเจ็ดตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าแต้มเจ็ดตรงนี้เข้าแต้มเก้า เอฟ ซี ไม่งงนะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับ ตำแหน่งหลักสิบนับลดแต้มไปสามครั้งเก้าเป็นแปด เป็นเจ็ด และเป็นหก จากนั้นเก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าได้เลขห้า เจ็ดบวกห้าได้สิบสองได้เลขสอง หกบวกสอง ได้แปดนะครับ เมื่อได้แปดมาแล้วให้บวกสามแต้มนะครับได้หนึ่ง เราก็จะได้เลขเด่นมาสองตัวหนึ่งและแปดนะครับ จากนั้นหลักหมื่นบวกหลักร้อยนะครับหกบวกสี่ได้สิบได้เลขศูนย์ นับเพิ่มเป็นหนึ่งเป็นสอง จากนั้นสองให้บวกอีกสองแต้มนะครับได้สี่ และผลรางวัลงวดถัดไปให้ออกเจ็ด สาม หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง เราจะได้เลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง จับคู่กับศูนย์ก็จะได้แต้มหนึ่งตรงนี้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรสองตัวมาได้ทั้งบนมาได้ทั้งล่างนะครับ แล้วก็ไปกลับด้วยนะครับ ก็มาดูงวดต่อไปเลยนะครับใช้ตำแหน่งหลักสิบนะครับนับลดแต้มไปสามครั้งศูนย์เป็นเก้า เป็นแปด เป็นเจ็ดบวกร้อยมาลัยศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้สิบได้เลขศูนย์ แปดบวกศูนย์ได้แปด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้านะครับได้เลขห้า ห้ามาแล้วบวกสามแต้มนะครับได้แปด เราจะได้เลขเด่นมาสองตัวนะครับห้าและแปดตรงนี้นะครับ จากนั้นหลักหมื่นบวกหลักร้อยนะครับสามบวกหกได้เก้า นับเพิ่มเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง และหนึ่งให้บวกสองแต้มเป็นสาม ตัวเลขสี่ตัวนี้จะเป็นแต้มนะครับ นี้จะเป็นแต้มนะครับ อันนี้ เลขเด่นนะครับ เลขเด่น จากนั้นเรามาจับคู่นะครับ เอาห้ากับแปดมาจับคู่นะครับ ห้าจับคู่ตัวไหนได้แต้มเก้านะครับ ก็จะได้ห้า สี่นะครับ ห้า สี่บวกกันได้ได้แต้มเก้านะครับ จากนั้นก็ห้า บวกห้านะครับห้าบวกห้าได้แต้มศูนย์นะครับ แล้วห้า บวกหกนะครับห้าบวกหกจะได้แต้มหนึ่ง จากนั้นห้าบวกแปดนะครับห้าบวกแปดจะได้แต้มสามนะครับ ต่อไปเลขแปด แปดก็จะจับคู่กับเลขหนึ่งนะครับจะได้แต้มเก้า และแปดจับคู่กับเลขสอง จะได้แต้มศูนย์นะครับ และแปด จับคู่กับแต้มสาม ก็จะได้แต้มหนึ่งนะครับ แล้วก็แปด อันนี้แปดนะครับ จับคู่กับแต้มห้านะครับ แปดจับคู่กับห้านะครับจะได้แต้มสามตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เลขเด่น มาแปดชุดนะครับประจำงวดวันที่สิบแปดนะครับ เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็จะได้แปดชุดนะครับและแปดชุดนี้แอดจะเน้นให้ที่แปดสองนะครับ แปดสาม บนล่างนะครับ บนล่างไปกับ จะได้สองชุดนี้นะครับแปดสองแล้วก็แปดสาม บนล่างไปกลับนะครับประจำงวดวันที่สิบแปดเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอเคนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ก็เป็นวิธีคิดแบบใหม่นะครับก็มาคอยลุ้นกันนะครับว่า มันจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเพียงแค่การคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ